กราบนมัสการค่ะ โยมขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าแล้วก็สามเณรทุกๆรูปที่ได้ฟังวิดีโออยู่ณขณะนี้นะคะ ได้โปรดเมตตามาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์กับธรรมล้านดวงกันค่ะ การจัดงานสวดมนต์ข้ามปีแบบออนไลน์เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ กับคนเหล่านี้เพราะว่ายังมีชาวพุทธอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่อยู่ต่างประเทศยังมีกลุ่มคนผู้สูงอายุ คนเฒ่า คนแก่ คนที่เจ็บป่วยไข้นอนอยู่ที่บ้าน อยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ยังมีหลายคนที่ไม่สามารถเดินทางไปสวดมนต์ที่วัดได้ อาจเนื่องด้วยภารกิจหน้าที่การงานต่างๆนะคะ แต่ว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยก็อยากจะสวดมนต์ข้ามปีค่ะ แล้วปีหนึ่งเนี่ยก็มีแค่ครั้งเดียวในชีวิต ก็อยากจะมารับสิริมงคล อยากจะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกับคณะพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเวลาแบบนี้เนี่ยถ้าผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยไปค่ะ เดิมที่อาจจะสวดมนต์อยู่คนเดียวที่บ้านหรือว่าอาจจะไม่ได้สวดเลย แต่พอมีสวดมนต์ข้ามปีแบบออนไลน์เนี่ย แบบนี้ก็ทำให้ชาวพุทธทั่วโลกนะคะ มีโอกาสมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์กับพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญอันสูงสุดของญาติโยมค่ะ ได้มาอยู่ในพิธีเดียวกัน อยู่ในที่เดียวกัน เหมือนว่าได้มาอยู่ด้วยกัน อยู่พร้อมกันทั่วโลกค่ะ เพื่อให้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เป็นสิริมงคลที่จะดำเนินชีวิตเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีต่อไป เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีสิ่งที่ต้องอาศัยกำลังใจและสิริมงคลเป็นอย่างมากเลยค่ะในการดำเนินชีวิต ชาวพุทธเองที่มีสิ่งที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ก็มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถ้าได้มาสวดมนต์ข้ามปีพร้อมกับพระเยอะๆเนี่ยญาติโยมก็จะเกิดความปิติดีใจ ปลื้มใจ อิ่มบุญ และที่สำคัญก็คือเกิดกำลังใจในการดำเนินชีวิตค่ะ แล้วก็เกิดความมั่นคงในพระสงฆ์และในพระพุทธศาสนาของเรา และเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตด้วยค่ะ ถือว่านี่เป็นของขวัญมหามงคลสูงสุดรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลยค่ะ ดังนั้นแล้วดิฉันจึงขอเป็นตัวแทนญาติโยมขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าและสามเณรทุกๆรูปที่ได้ยินได้ฟังข่าวนี้มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ด้วยกันนะคะ ขอกราบอาราธนานิมนต์ค่ะ และขอความเมตตาช่วยส่งต่อแชร์ต่อข่าวกิจกรรมนี้ให้พระสงฆ์และสามเณรทุกรูปทั่วประเทศไทย แชร์ไปให้ถึงพระสงฆ์ทั่วโลกเลยนะคะ กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์เนี่ยจะจัดขึ้นตั้งแต่เวลา สามทุ่มถึงเวลาเที่ยงคืนครึ่งในข้ามคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ พระคุณเจ้าที่รับนิมนต์หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยให้แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ at sign แปดศูนย์แปด แซด เค วี เอ็กซ์ พี หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอณขณะนี้ได้เลยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอกราบอาราธนานิมนต์นะคะ สาธุ